สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชม 1 คันนะครับสำหรับรถปีใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ปี 2017 นะครับ Toyota yaris เครื่อง 1.2 ออโต้นะครับ เป็นตัว E นะครับ ปี 2017 สภาพสวยครับ ไม่มีอุบัติเหตุ เข้าศูนย์ตลอดอยู่แล้วครับ ไมล์วิ่งมา 36,000 นะครับ โดยประมาณนี้เลยนะครับ 4-5 ปีนะครับ ว่าวิ่งประมาณนี้ถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับ ส่วนมากคงจะได้จอดนั่นแหละฮะ ถ้าชอบสนใจนะครับ ไปทดลองขับดูได้นะครับ อยู่แถวนนทบุรีนะครับ เน้นให้โทรเจรจาสอบถามกันไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูรถนะครับ ถ้าชอบสนใจหารุ่นนี้ไว้ใช้งานราคานี้นะครับ 339,000 บาทนะครับ ใครชอบโทรเจรจาสอบถามไปดูรถนะครับ สภาพสมบูรณ์หมดครับ เพราะว่ารถไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ เรียกว่าจอดนะครับ อย่างที่นำเสนอไป ไมล์แท้ครับ พาไปเข้าศูนย์เช็คที่ศูนย์ได้เลยนะครับ เขาแจ้งมาแบบนี้เลย ใครชอบสนใจอยากได้รถปีใหม่วิ่งน้อย ประหยัดน้ำมันก็เข้าทางครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ประหยัดแน่นอนครับ เครื่อง 1,200 Eco Car ครับ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้ภายในสีดำนะครับ ต้องขออภัยรูปมาอาจจะไม่ค่อยชัด ใครชอบจริงเน้นจบให้ไปดูตัวจริงนะครับ อันนี้ไมล์แท้เลยนะครับ วิ่งมาประมาณนี้ ก็ข้างหลังหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักอยู่แล้วครับ เพราะว่าไม่ได้ชน ลองชมดูนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่า ก็ข้างหลังเก็บของได้ครับ เป็นเอกอเนกประสงค์กระจิตติดนิดๆหน่อยๆได้หมดครับ ลองชมดูนะครับ ใครสนใจหาไว้ ลองไปดูรถนะครับ สภาพสมบูรณ์ที่สุดแล้วครับ ปี 2017 มือเดียวป้ายแดงวิ่งน้อยนะครับ คันนี้ผ่อนได้ครับ ใครชอบเครดิตดี โทรสอบถามเจรจาได้เลยนะครับ เน้นว่าสนใจจริงให้โทรนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ขอบพระคุณที่ช่วยดูโฆษณาให้นะครับ คันนี้ถือว่าสวยนะครับ เพราะว่าวิ่งมาน้อยแล้วก็ปีสดแบบนี้ เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดครับ เครื่อง 1,200 ถ้าชอบหาอยู่ไว้ใช้งาน ก็ไม่น่าจะผิดหวังครับ ราคาแบบนี้เจรจาต่อรองกันดูนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับช่องนี้ และคันนี้ถ้าชอบจริง พร้อมจบขอให้เน้นโทรไปเลยนะครับ สอบถามกันดูได้เลย ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ